Self-regulation หรือความสามารถในการดูแล เห็นอารมณ์ เห็นความคิด และจัดการนำทางความคิดและอารมณ์ไปในแนวทางที่ถูกต้องและดีต่อสุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพใจ นี่คือทักษะในยุคใหม่ที่หลายๆคนน่าจะมาเรียนรู้พร้อมกัน ซึ่งจะมีวิธีการไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้พอดแคสต์ของเราเราไปเรียนรู้เรื่องนี้กันค่ะ
Welcome to Happiness Classroom Podcast ห้องเรียนความสุข
สำหรับพอดแคสต์นี้คุณแนนต้องขอขอบคุณนะคะ KK โปรตีนพืชออร์แกนิก ยืนหนึ่งเรื่องโภชนาการอาหารจากพืช คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพจากพืชออร์แกนิก clean pure ดื่มได้สบายใจ ไม่เติมน้ำตาล ไม่มีสารให้ความหวาน และไม่มีสารเติมแต่ง เวลาเราพูดถึงเรื่องของ self regulation เนี่ย หรือการเห็น อารมณ์ตัวเองเนาะ เวลาที่เรามีสติ เห็นอารมณ์แล้วเนี่ย แล้วเวลาที่เราไม่สามารถนำทางอารมณ์หรือนำทางความคิดเราได้เนี่ย เราก็จะตอบโต้ไปกับสถานการณ์ต่างๆที่เรากลับมาเสียใจภายหลัง หรือว่า เราน่าจะทำให้ดีกว่านี้ จะได้ไม่มีการขัดแย้งกันมากขึ้น จะได้ไม่มีการทะเลาะกันมากขึ้น Self-regulation เป็นคำที่วงการจิตวิทยานะ ให้ความสำคัญมากๆเกี่ยวกับการดูแลความฉลาดทางด้านอารมณ์ คนที่มี self-regulation ที่เก่งแล้วก็ฝึกบ่อยๆ เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราแบบเกิดมาแล้วเก่งเลยนะ เพราะพวกเราก็มีสัญชาตญาณสัตว์กันทุกคน เราก็จะแบบไฟนะ หรือไม่ก็เราก็จะหนี เราจะแบบทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ใช้สมองส่วนปัญญาเข้ามาจัดการ แล้ววันนี้คุณแนนจะพามาดูตัวอย่าง เวลาที่เรามีความรู้สึกหลักๆนะ เราจะ self regulate หรือเราจะนำทางให้ดีขึ้นได้อย่างไร อย่างเช่น อารมณ์แรกที่หลายๆคนจะมีก็คืออารมณ์โกรธ angry เป็นอารมณ์ที่แบบมันโกรธอ่ะ มันเจออะไรมามันก็โกรธ สิ่งแรกเลยเนี่ย เราต้องถามตัวเองว่า วันนี้เรารู้สึกอย่างไรนะ เรากำลังรู้สึกโกรธอยู่ใช่ไหม เวลาที่เราจับความรู้สึกได้จากสถานการณ์ต่างๆเนี่ย โอเค ฉันรู้สึกโกรธ เวลาที่เรารู้สึกถึงความโกรธเนี่ย เราก็จะเป็นบันไดขั้นแรกละ ที่เราจะรู้ว่าเราจะเริ่มหันหัว direct นำทางพฤติกรรมของเราไปทางไหน อย่างวันนี้ถ้าเรารู้สึกโกรธนะคะ เราก็จะเริ่มมีการบอกตัวเองแล้วว่า โอเค วันนี้ฉันรู้สึกโกรธ ฉันจะ pause ฉันจะหยุด ฉันจะหยุดสักแป๊บหนึ่ง จนกว่าฉันมีความสามารถ ที่จะคิด ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และ ฉันจะตอบสนอง ให้มันเป็นเหตุเป็นผลโดยไม่ติดค้างอยู่ในอารมณ์เนี่ยมากเกินไปอย่างไร ไม่ให้เราตอบโต้ไปทีเดียว พูดง่ายๆก็คือเวลาที่เรามีความโกรธเนี่ยทุกคนอาจจะต้องลองฝึกในการหายใจนะสักระยะหนึ่ง 1 2 3 pause แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันจะตอบสนองกับเหตุการณ์นี้อย่างไรให้มันดูเป็นเหตุเป็นผลไม่กระโดดเข้าไปในรถของความเร็วในความโกรธแล้วเวลาที่เราฝึกตรงนี้บ่อยๆเราจะมีพฤติกรรมอัตโนมัติเมื่อโกรธปุ๊บเราจะหยุด แล้วเราจะตั้งคำถามกับตัวเองโอเคเราโกรธได้นะแต่เราจะตอบสนองกับสถานการณ์นี้โดยที่มันเป็นเหตุเป็นผลอย่างไรนั่นคือการ self regulate หรือการนำทางอารมณ์ของเราให้มันเป็นประโยชน์มากขึ้นความรู้สึกที่2ความรู้สึกที่หลายๆคนอาจจะเป็นกันบ่อยๆนะคือ overwhelm หรือมันท่วมท้นจังเลยงานเยอะจังเลยทำไมสิ่งนี้มันเยอะจังเลยแล้วเราก็จะเริ่มมีพฤติกรรมทำงานงานนั้นหรือทำสิ่งนั้นเนี่ยด้วยความลุกลี้ลุกลนนะมันท่วมท้นมากเกินไปเหตุการณ์นี้มักจะเกิดกับคนที่ทำงานเยอะหรือบางทีรับงานมาแล้วจัดการไม่ทันเพราะฉะนั้นวิธีการ regulate หรือนำทางอารมณ์นี้ก็คือถ้าเรารู้สึกท่วมท้นงานเยอะงานกองอันนี้ก็มาอันนั้นก็มา ให้เราบอกกับตัวเองว่าเมื่อฉันรู้สึกท่วมท้นเยอะจังเลย ฉันจะเขียนสิ่งที่ฉันต้องทำให้เสร็จลงไปและฉันจะโฟกัสงานแต่ละอย่างบนพื้นฐานของการเรียงความสำคัญของฉันแล้วนี่คือประโยคที่อยากให้ทุกคนได้ลองกลับมาฟังซ้ำนะคะหรือลองเขียนลงไปทุกครั้งเวลาที่คุณแนนรู้สึกท่วมท้นหรือนักเรียนคุณแนนรู้สึกท่วมท้นอะไรมันเยอะเกินไปในชีวิตเนี่ยเราจะมีกติกาว่าเราจะไม่ตามความรู้สึกเยอะเกินไปเหมือนอย่างก่อนๆที่เคยผ่านมาแต่เราจะเอาความรู้สึกนั้นมาเขียนลงบนกระดาษ แล้วรู้ว่าเราต้องทำอะไรให้เสร็จ แล้วจัดลำดับความสำคัญความท่วมท้นนั้นมันจะเริ่มค่อยๆแบ่งเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนสมองของเราจะถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบมากขึ้นเมื่อสมองของเรารู้สึกว่ามันมีความระเบียบมากขึ้นความรู้สึกท่วมท้นมันก็จะค่อยๆลงไปนะลงไปสู่การลงมือทำลงไปสู่การโฟกัสของเรานั่นเอง อารมณ์ที่3คือความรู้สึก insecure หรือความรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยนะหลายๆคนเวลาที่เราต้องทำอะไรใหม่ๆหรือเราต้องเจอเหตุการณ์ใหม่ๆหรือเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่คุ้นเคยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกถึงอารมณ์นี้เนี่ยให้เรารู้เลยว่า โอเค ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยนะ ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ฉันไม่คุ้นเคยนะ วันนี้เมื่อเรารู้สึกไม่ปลอดภัย ให้เรากลับมาบอกกับตัวเองว่า ฉันจะเริ่มที่จะ appreciate เริ่มที่จะเห็นคุณค่ากับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เมื่อเรารู้สึกไม่ปลอดภัยในความมั่นคงของตัวเองนะ เราต้องกลับมาเห็นความมั่นคงของตัวเอง กลับมาเห็นว่าวันนี้เรามีอะไร กลับมา accept กลับมายอมรับในคนที่เราเป็น ฉันจะกลับมายอมรับในคนที่ฉันเป็น ทั้งทางด้านดี ทั้งทางด้านความผิดพลาดที่เราอาจจะเผลอทำ กลับมา accept กลับมายอมรับ แล้ววันนี้เวลาที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ย บางทีเราไม่ค่อยได้ให้เครดิตกับตัวเองเท่าไหร่นะ เรามักจะต่อว่าเรามักจะเห็นความผิดพลาดของตัวเอง มากกว่าสิ่งที่เราพยายามหรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะเราลืมข้อดีของตัวเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไม่ secure หรือไม่ปลอดภัยเนี่ย กลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นคุณค่าของทุกอย่างที่เรามีนะกลับมายอมรับด้านดีด้านไม่ดี เราจะได้รู้ว่าเราต้องแก้ตรงไหน แล้วก็กลับมาให้เครดิตหรือให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนั่นเอง อารมณ์ที่4นะ อารมณ์ที่เรารู้สึกบ่อยๆ คือรู้สึก rejected หรือไม่เป็นที่ยอมรับ อย่างเช่นเวลาที่เราไปสมัครงานหรือเราขายของแล้วเราขายไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราถูก rejected หรือไม่เป็นที่ยอมรับ หรือถูกปฏิเสธนั่นเอง เวลาที่เรารู้สึกถึงอารมณ์นี้เนี่ย เราก็จะรู้สึกด้อยค่าลงไปใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเรามีคุณค่าพอไหม เราดีพอไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะ self regulate หรือนำทางกำกับชีวิตตัวเองอีกรอบหนึ่ง เราอาจจะต้องกลับมาบอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันรู้สึกว่าโอเค ฉันถูกปฏิเสธแหละ และบางทีมันอาจจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ ยอมรับมันนะ บางครั้งการถูกปฏิเสธมันรู้สึกแย่นะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ต่อต้านเนาะ โอเค รู้สึกแย่ โอเค เรารู้สึกแย่ ใช่ มันก็น่าแย่จริงๆแหละ มันถูกปฏิเสธ แต่วันนี้ฉันจะนำทางตัวเองใหม่ ฉันจะบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ให้ความรู้สึกแย่นั้นมากัดกิน ความรู้สึกฉันตอนนี้ พอละ มันแย่ แต่จะไม่ให้มันมากัดกินจิตวิญญาณหรือกัดกินความมีคุณค่าของเราข้างใน และวันนี้ให้เราบอกกับตัวเองว่าทุกการปฏิเสธมันนำไปสู่หนทางใหม่ๆเสมอ ทุกการปฏิเสธมัน redirect มันพาเรา direct ไปในทางที่เราพัฒนาตัวเองดีขึ้น เราไปหาข้อมูลมากขึ้นนะ หรือเส้นทางนี้มันอาจจะไม่ใช่ทางของเราก็ได้ เราก็ หาโอกาสใหม่ๆ ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง คุณแนนเชื่อว่าเวลาที่เรามีความรู้สึกแบบนี้เนี่ย เราจะรู้สึกว่าเรามีพลังเรามี power อะไรบางอย่างกลับมาแน่นอน เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคนะคะของการ self regulation หรือการเห็นอารมณ์ แล้วก็นำทางอารมณ์ให้มันมีประโยชน์กับชีวิตของเรามากขึ้น ไม่กลัวในการใช้ชีวิตมากขึ้นนั่นเอง วันนี้คุณแนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ KK โปรตีนพืชออร์แกนิกด้วยที่สนับสนุนพอดแคสต์ดีๆของเราวันนี้ ถ้าใครมีเรื่องอะไรที่อยากให้คุณแนนทำพอดแคสต์ที่เป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนี่ย ก็สามารถส่ง message มาหาคุณแนนตาม contact ข้างล่างได้นะคะ คุณแนนรอฟังจากทุกๆคนเลย วันนี้คุณแนนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ